หลังหวยออกอันดับแรกผมต้องขออภัยด้วยนะฮะ ผมคิดไว้ไม่มีผิด มันต้องเฉียดแน่ๆถ้าไม่เฉียดมันก็จะไปออมสิน แต่ทีนี้มันไม่ไปออมสิน มันก็เลยเฉียด มันเป็นแบบนี้มาตลอดฮะ เลขผมอะนะมันเป็นแบบนี้มาตลอด มันจะเฉียดแต้มอยู่ตลอด ทีนี้ ผมจะมาบอก คนที่ติดตามผมนะครับที่ติดตามผมมา ตั้งแต่เนิ่นนานน่ะ งวดหน้าผมจะ ไม่วางนะครับผมของดวางนะฮะ แต่ผมจะทำไว้ดูเฉยๆ ผมอยากรู้ถ้าผมไม่วางอะเลขมันจะเข้าไหม โอเคนะครับงวดหน้าผมงดวางนะครับงดวางและสำหรับงวดนี้ ผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ได้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ เสียก็เสียทุกงวดเหมือนกันผมก็เสียเหมือนกันนะฮะไม่ใช่คนที่ตาม เสียอย่างเดียวผม เสียเหมือนกัน มันไม่มีใครอยากเสียหรอกนะครับ มันไม่มีใครอยากเสียผมเต็มที่แล้วครับ มีหลายคนนะฮะทักมาถามทักมาบอกผมว่า เวลาทำเลขอ่ะอย่าเมามาก ผมจะบอกไว้เลยนะฮะเวลาผมทำเลข ผมไม่เมา ผมไม่ดื่ม ตรงกันข้ามนะครับตรงกันข้าม ช่วงที่เลขผมเข้าดีๆช่วงที่ผมเริ่มมีชื่อเสียงอ่ะอันนั้นอ่ะ ผมเมาเมาแล้วทำแล้วเลขเข้าดีมากเลยเข้าดีชิบหายเลย แต่พอผมจะเป็นคนดี ไม่เมาไม่ดื่ม แล้ว พยายามใช้สติ ทำเลข มันเสือกหลุดซะงั้น ผมก็ไม่เข้าใจมันเป็นเพราะอะไรนะ ต้องขออภัยท่านที่ตามด้วยนะฮะ เสียเหมือนกัน หลายงวดละ งวดหน้าของด หาดูสำนักอื่นหาดูเจ้าอื่นนะฮะมีแม่นๆหลายคน โอเคนะครับบ๊ายบาย